ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับขึ้นทั้งหมด สาม พื้นที่นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลย ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง ราคาอยู่ที่ เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ศรีราชาหยุด เนินหิน เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม บางปะกง เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม บางไทร เจ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม นครหลวง เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ถึง เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ลพบุรี เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม นครสวรรค์ตากฟ้า เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโล มันเส้น เอฟ โอ บี เกาะสีชังราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันนะคะ แป้งมันสำปะหลังในประเทศ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ สี่ร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันจ้ะ ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สองบาทห้าสิบถึงสองบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ระยอง สองบาทห้าสิบถึงสองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา สองบาทหกสิบถึงสองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล สระแก้ว สองบาทสี่สิบห้าถึงสองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับขึ้นค่ะ โคราช สองบาทสี่สิบถึงสามบาทต่อกิโล กาฬสินธุ์ สองบาทสิบห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ร้อยเอ็ด สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล มหาสารคามราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลจ้ะ ขอนแก่น สองบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับขึ้นเช่นกันนะคะ ขอนแก่น อุดรธานี สองบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโล กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม โคราชอำเภอเมือง สี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม นครสวรรค์ตากฟ้าหยุดค่ะ โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น แปดบาทสิบ สตางค์ถึง แปดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเม็ด แปดบาทสิบ สตางค์ถึง แปดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม กากแห้ง ห้าบาทห้าสิบถึง ห้าบาทหกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบบาทสิบห้าถึง สิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย